สวัสดีครับ แล้วก็อยู่กับช่อง APom Channel อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะฮะปอมมีสินเชื่อมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เป็นสินเชื่อของ KBank นะฮะเป็นสินเชื่อของกสิกรนั่นเองนะครับ ชื่อสินเชื่อว่าสู้ไปด้วยกันอย่าเพิ่งหมดหวังนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องหลายๆคนนะครับ ที่ไปหาสินเชื่อมาแล้วแต่ก็ยังไม่ได้และก็ยังไม่ผ่านสักที่หนึ่งก็ปอมก็อยากจะแนะนำให้มาลองสินเชื่อตัวนี้ดูก่อนนะครับ เผื่อว่ามันจะมีโอกาส ที่จะผ่านแล้วก็จะได้มีเงินมาสู้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอ่ะโอเค ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูสินเชื่อข้างในกันเลยนะว่า เออหน้าตาแล้วก็วิธีกู้เนี่ยมันจะมีรายละเอียดยังไงบ้างโอเคไปเลยครับ เงินกู้สู้ไปด้วยกันเนี่ยเขาบอกว่าดอกเบี้ยถูกสุดๆก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆแล้วก็ให้วงเงินสูงสุดถึง สามแสน บาทโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะจริงอย่างที่เขาว่าไหมนะก็รายละเอียดตรงนี้นะฮะสามารถสมัครออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ของ KBank หรือผ่านมือถือก็คือคลิกเข้ามาที่เว็บไซต์ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวถ้าใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะฮะแล้วเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปกดลองและลองสมัครกันได้เลยนะครับ โอเค รายละเอียดของสินเชื่อตัวนี้นะฮะมันจะเป็นธุรกิจ เอส เอ็ม อี เนี่ยประเภทวงเงินกู้ระยะยาวนะครับระยะการผ่อนชำระเนี่ยสูงสุดเนี่ยถึง ห้า ปีนะครับแล้วก็ไม่ต้องชำระ สาม เดือนแรก ก็คือว่าเพื่อนๆเนี่ยคนไหนถ้าได้สินเชื่อไปแล้วเนี่ยเขาจะให้ผ่อนสูงสุดถึง ห้า ปี แล้วก็ สาม เดือนแรกไม่ต้องผ่อนสักบาท วงเงินสูงสุดเนี่ยคือ สามแสน บาทนะครับแล้วอัตราการคิดดอกเบี้ยเนี่ยคือ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สองจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือวงเล็บ สามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับในส่วนตรงนี้นะครับเขาก็จะมีข้อมูลผลิตภัณฑ์ของสินเชื่อตัวนี้นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจหรืออยากได้ข้อมูลผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะก็สามารถคลิกแล้วเข้าไปดาวน์โหลดใต้คลิปนี้นะฮะเดี๋ยวปอมจะทิ้งลิงก์ไว้เป็นข้อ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 ให้นะครับโอเคถ้าใครอยากอ่านข้อมูลผลิตภัณฑ์ตรงนี้ก็สามารถมากดดาวน์โหลดไปดูกันได้เลยนะฮะคุณสมบัติของผู้สมัครสินเชื่อ เอส เอ็ม อี ตัวนี้นะครับต้องเป็นบุคคลธรรมดาและก็ต้องมีสัญชาติไทยนะครับดำเนินกิจการโดยมีที่เป็นหลักแหล่งชัดเจนนะฮะประกอบกิจการโดยชอบเนี่ยต้องถูกกฎหมายแล้วก็ต้องไม่ผิดศีลธรรมตรงนี้นะฮะทรัพย์สินเนี่ยถาวรสุจริตไม่รวมที่ดินมีมูลค่าไม่เกินห้าล้านบาท เอกสารประกอบการสมัครสินเชื่อ เอส เอ็ม อี ตัวนี้นะครับเพื่อนเพื่อนๆจะต้องใช้สำเนาบัตรประชาชนของผู้สมัครถ้าเพื่อนๆเป็นผู้สมัครเองเนี่ยเพื่อนๆต้องเอาสำเนาบัตรประชาชนของตัวเองมานะฮะแล้วก็กรณีที่ใครเปลี่ยนชื่อหรือเปลี่ยนนามสกุลเนี่ยก็ให้แนบใบเปลี่ยนชื่อหรือเปลี่ยนนามสกุลมาด้วยนะครับ อ่าในส่วนตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถกรอกข้อมูลให้เจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมาได้โดยจะมีให้เลือกเป็นบุคคลธรรมดาและ นิติบุคคลนะครับก็คือกรอกเบอร์ แล้วก็ยืนยันเบอร์มือถือนะฮะแล้วก็กรอกอีเมลในส่วนตรงนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมาไม่ช้าก็เร็วนะฮะ แล้วหลังจากนี้เพื่อนๆก็ตั้งหน้าตั้งตารอเขาจะติดต่อกลับมาหรือไม่นะฮะก็ถ้าคุณโชคดีเขาก็จะติดต่อมานะฮะในส่วนตรงนี้มีหลายปัจจัยเนาะก็สามารถติดตามเพิ่มเติมได้นะกับช่อง APom Channel นะครับก่อนจะจากกันก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของปอมด้วยนะครับเผื่อเวลาปอมมีสินเชื่อหรือมีความรู้หรือมีวิธีการใหม่ๆมาเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับและอยู่พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบาย